สวัสดีครับ
ให้มากๆคนจะได้มีงานทำ
เกษตรอีสานมือใหม่มือดีหุงข้าวใส่หม้อ
พอคนมีงานทำปุ๊บคนก็จะมีเงิน
สิเป็นจั่งใดน้อมีหม้ออันเดียว
พอคนมีเงินปุ๊บคนก็จะไม่จน
กับหม้อนึ่งหม้อนึ่งนี่เอาต้มปลาแต่ว่านี่สิเอาหุงข้าว
หลังจากปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นต้นมา
สิเป็นจั่งใด อันนี้หุงข้าวสิเป็นจั่งใด
จนถึงปัจจุบันเนี่ย มนุษย์สร้างงานเต็มโลกเลย
นี่สิต้มปลาใส่ต้มปลา นี่แหละครับชีวิต
งานเยอะมาก
ว่ามันชัดเจนบ่
ทุกคนทำงานหนัก หนักมากกว่าสมัยผมเป็นเด็กเมื่ออายุเก้าปีสิบปี
นี่ หุงข้าว หุงข้าวใส่หม้อนี่ ครั้งแรก
ไม่รู้กี่เท่า
ครั้งแรกที่มาอยู่นานี่หุงข้าวใส่หม้อ
เพราะสมัยผมเป็นเด็กไม่มีคนทำงานสามชั่วโมงต่อวัน
อันนี้สิต้มปลาเดี๋ยวสิ ไปเอาผักก่อน
แต่วันนี้ความยากจนคือการขาดแคลน ปัจจัยเลี้ยงชีพ และก็การเรียนรู้ที่จะหาปัจจัยเลี้ยงชีพเองเนี่ยไม่ต้องใช้เวลาสี่ปีเหมือนเรียนในมหาวิทยาลัย เราเรียนแค่ไม่ถึงปีเราก็สามารถรู้เลยว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้เราจะสร้างอาหารจากแผ่นดินนี้ขึ้นมาได้อย่างไรเราจะปรุงอาหารกินได้อย่างไรเรารู้ได้ภายในไม่กี่เดือนนี้ เรียนรู้การสร้างบ้าน เราใช้เวลาไม่ถึงเดือนหรอกครับ เรียนรู้การทำสบู่แชมพูยาสีฟันซอสอะไรต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเรียนรู้ไม่ถึงเดือนเหมือนกัน แม้แต่เรียนรู้การดูแลรักษาสุขภาพเรียนรู้จักสมุนไพรเรียนรู้จักการดูแลใจตัวเองการฝึกใจตัวเอง ให้ยอมรับความเป็นจริงอยู่กับความเป็นจริง เพื่อที่เราจะไม่มีปัญหาที่เกิดจากความคิดของเรา เราไม่ได้ใช้เวลามาก
ข่าครับข่า ล้างข่าที่ต้มก่อน
ฉะนั้น
คือบ่ชัดเจน
วันนี้ เราแก้ปัญหาความยากจน
ต้มปลาใส่หม้อนึ่ง
ที่เราขาดแคลน แต่เราไม่แก้ปัญหาความขาดแคลนปัจจัยในการเลี้ยง
โอ้ย บ่เห็นชัดเจน
ระหว่างเงินกับปัจจัยเลี้ยงชีพอะไรสำคัญกว่า นี่คือคำถามแรกที่เราจะต้องถามตัวเอง เงินกับปัจจัยเลี้ยงชีพ อะไรสำคัญกว่าทำไมเราจึงทุ่มเทเวลาทั้งหมด ในชีวิตของแต่ละคนทำไมรัฐบาลจึงทุ่มเทเงินทั้งหมดเกือบทั้งหมดของแต่ละรัฐบาล
ต้มปลาใส่หม้อนึ่ง
เพื่อเอาไปสร้างเงิน
มีหม้อหุงข้าวอะ
แต่ไม่ค่อยสร้าง
ตามจริงหม้อต้มปลาแต่ว่าเอาหุงข้าวนะ
อาจารย์ยักษ์สอนมายาวนานว่า ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน ฉะนั้นความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาเลยบนโลกใบนี้ แต่เราไม่ฝึกสอนให้คนใช้ปัญญา เราไม่ฝึกสอนให้คนใช้ความอดทน มาปลูกผักนิดหน่อยแค่ขุดดินนิดหน่อยอุ้ยร้อนเหนื่อยวางจอบแล้วก็หนีแล้ว ทำไม่ได้หรอกมันยากเกินไป แต่มาขุดคลองไส้ไก่ขุดนิดหน่อยอุ้ย ทำไมเรามาเสียเวลาขุดคลองอย่างเงี้ยมันเหนื่อยมันยาก ทิ้งหนีคลองไส้ไก่ไม่ได้ผลหรอกมันไม่มีประโยชน์หรอก สิ้นเปลืองแรงงานสิ้นเปลืองเงิน
อืม
นี่คือขาดแคลนความอดทน ขาดแคลนปัญญาก็คือ ไม่มีเงินทำไม่ได้หรอก ต้องใช้เงินทำอย่างเดียว นี่คือขาดแคลนปัญญา จะปลูกผักก็ ไม่มีที่ปลูกไม่ได้หรอก ที่คนอื่นเต็มไปหมดเลยเขาไม่ได้ทำอะไรเราไม่เราไม่สนเราไม่อยากปลูกเพราะไม่ใช่ที่ของเรา มีที่ของเราปุ๊บเออไม่มีเงินลงทุน ทำอะไรไม่ได้ นี่คือขาดแคลนปัญญา ฉะนั้นความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหาถ้ามีปัญญาและความอดทน แต่ในชีวิตจริงของพวกเราทุกวันนี้เราแสวงหาปัญญาไหม เรา ฝึกฝนความอดทนให้กับตัวเองไหม นี่คือสิ่งที่ขาดแคลนอย่างยิ่งในปัจจุบัน อาจจะว่าบอกว่านี่คือที่มาของความยากจน ยากจนวันนี้ก็คือความขาดแคลนปัญญากับความขาดแคลนความอดทน
ตัวเดียวก็อยู่ได้แล้ว อยู่ผู้เดียวเอาชีวิตรอด
ฉะนั้น การแก้ปัญหาวันนี้ ต้องกลับมาที่ การสร้างภูมิปัญญา การสร้างทักษะ ในการหาปัจจัยเลี้ยงชีพ ให้ได้ อาหารที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้ การดูแลรักษาสุขภาพสี่อย่างนี้คือพื้นฐานที่ทุกชีวิตต้องทำได้เองอย่างง่ายๆเราจะต้องฝึกฝนตัวเองค้นหาเทคนิค
ต้มปลาใส่หม้อนึ่ง
ที่จะทำปัจจัยสี่นี้ให้ง่ายกับตัวเองได้อย่างไร
เพราะว่า
นั่นคือ
หม้อได้เอาบาดเดียวเลยเอาหุงข้าว
นั่นคือ ความสุข นั่นคือความ ร่ำรวย เพราะว่า เราไปไหนเราไม่กลัวไงถ้าเราพึ่งตนเองปัจจัยสี่นี้ได้ เรา หาอาหารได้ทุกที่สร้างที่อยู่อาศัยได้ทุกที่สร้างข้าวของเครื่องใช้ได้ทุกที่
ต้มเป็นโตเลยกินผู้เดียว
ดูแลสุขภาพตัวเองได้ทุกที่
บ่ต้องเฮ็ดเป็นท่อน
ในขั้นพื้นฐานอย่างน้อยๆนะครับบางอย่างมันซับซ้อนเราก็ต้องไปพึ่งหมออยู่ ถ้าเรามาเริ่มเรียนรู้ฝึกฝนตรงนี้ เราจะเข้าใจคำว่า ความขาดแคลนไม่เป็นปัญหา ถ้ามีปัญญาและความอดทน อย่างลึกซึ้งเลย เราจะเข้าใจ และถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเราก็จะพบว่า ชีวิตเราเนี่ย ไม่ได้สนใจความร่ำรวย ไม่ได้สนใจเงินทอง ไม่ได้ปฏิเสธเงินนะครับยังหาเงินใช้เงินอยู่ เพียงแต่ว่า
สิเป็นจั่งใดน้อ
มันเป็นแค่เครื่องมือในการแลก
เป็นจั่งใดน้อหุงข้าวทีแรก
ฉะนั้น ถ้าเรากลับมา
หุงข้าวใส่นี่
การ
สิต้มปลาใส่อันนี้
การเรียนรู้ที่จะสร้างทักษะ
สิตำเครื่อง
ที่จะพึ่งตนเองในสี่วิชานี้ได้
ต้มปลาข่อน้อยตัวหนึ่ง
ปุ๊บเนี่ยที่ ขาดแคลนปัญญาขาดแคลนความภาคภูมิใจ ขาดแคลนความสุขขาดแคลนเวลา ขาดแคลน เพื่อนฝูง ขาดแคลนสังคมที่อบอุ่น นั่นคือความขาดแคลน ฉะนั้นถ้าเรากลับมาสร้างทักษะตรงนี้ขึ้นมาได้ปุ๊บ เราจะมีความมั่นใจในตัวเอง
อันนี้หุงข้าวเด้อพี่น้อง
เราจะไม่มี
สิต้มปลาใส่ดีเด้อ เพราะว่ามันมีหม้อเท่านี้นะ
ความเชื่อมั่นในตัวเองที่ต่ำเหมือนทุกวันนี้
สิเป็นจั่งใดครับ
ทุกวันนี้เรามีความเชื่อมั่นที่ต่ำ เราจึงเต็มไปด้วยความกลัว ยอมยอมยอมเพื่อให้เขาอุปถัมภ์
พริกเก็บมาแต่บ้านอยู่สวน
แต่เราไม่คิดที่จะสร้างเอง
สวนอยู่บ้าน อยู่นี่เราก็มาบ่ได้
คนจำนวนมากต้องยอมเป็นเมียน้อยเป็นผัวน้อยคนอื่น
ถึงเดือนก็เลย บ่ทันได้ใหญ่บักพริก
เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้รับการอุปถัมภ์ทางการเงินจากคนอื่น
เก็บมาแต่บ้าน นี่ก็เก็บมาแต่บ้าน
แต่เราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้เองเลี้ยงชีวิตได้เอง
กะเพราคือกัน
นี่คือความด้อยที่เกิดขึ้นจากการขาดแคลน
เก็บมาแต่สวนอยู่บ้าน
ภูมิปัญญาและศักยภาพในการพึ่งตนเอง
มาทำวัตถุดิบ
ฉะนั้นวันนี้ผมจึงอยากจะบอกว่าการขาดแคลนเงินคือปัญหาใหญ่ มีความเพลิดเพลินกับการหาเงินก็ไปหาเงิน
ต้มปลาใส่หม้อนึ่งหุงข้าวใส่หม้อนี้ว่าถ้าสิมาหุงใส่หม้อนี้ก็สินึ่งข้าวบ่ได้ยามมื้อแลงเพราะมันเลอะเทอะ
ก็ มีความสุขก็ทำไป แต่ถ้าใครรู้สึกว่า เหนื่อยหน่ายท้อแท้กับการหาเงินที่ไม่เคยได้
กุย
ไม่เคยพอ ไม่เคยเต็ม อาจจะต้องกลับมาคิดใหม่ว่า
เอาชีวิตรอดอยู่ทุ่งนา
ปัญหาวันนี้คือการขาดแคลนทักษะ
นี่เครื่องปรุงใส่ต้มปลาข่อน้อย
ในการพึ่งตนเอง ถ้ามองตรงนี้ปุ๊บก็กลับมาเรียนรู้ซะ มาฝึกใช้จอบใช้เสียม
เปรี้ยวแล้วมั้ง
ฝึกอยู่กับดินกับน้ำกับต้นไม้
เอ๊ะ
ฝึกที่จะเข้าใจธรรมชาติของมัน แล้วก็ฝึกที่จะหาอาหารสร้างที่อยู่อาศัย ทำข้าวของเครื่องใช้เอง ดูแลรักษาสุขภาพเอง ผมรับประกันว่าถ้าเราทุ่มเวลาเรียนรู้จริงๆเนี่ย ไม่เกินหนึ่งปีเราทำได้แน่ชีวิตอยู่ในมือเรา
หุงข้าวเด้อนี่
เลือกได้
บ่แม่นต้มเด้อนี่
ชีวิตไม่ใช่อยู่ในมือของรัฐจริงๆแล้วเนี่ย ความเครียดเนี่ย มันไม่ได้มีตัวตน มันไม่ได้มีอยู่จริง แต่มันเป็นสิ่งที่อารมณ์เราสร้างมันขึ้นมาเฉยๆ ฉะนั้น เราจะไปจริงจังอะไรกับมัน ไปจริงจังกับมันเพื่ออะไรกัน เล่นกับมันดีกว่าไหม
ต้มปลาข่อน้อยใส่หม้อนึ่ง
นั่นคือความคิดที่แวบขึ้นมา
หม้อนี้หุงข้าว
เล่นกับมันดีกว่า
สิสรุปให้ฟัง ไหม้
ผมรู้สึกว่า
<laughs>
ผมจน ความจนมันทำให้ผมรู้สึกด้อย
เอ้อ โอ้
รู้สึกไม่กล้าที่จะทำอะไร
ตาย
รู้สึกอาย ก็ทำให้ผมเครียดที่ชีวิตผมไม่มีอะไรเลย
ไหม้ แต่ว่าก็สิกินอยู่กินได้อยู่
พอรู้สึกว่าจนมากขึ้น
บรรเทาได้อยู่
เราก็มาคิดใหม่ว่า
ไหม้เด้อสรุปไหม้ โอ้คิ้วห้วนๆอยู่เลย
อะไรคือข้อดีของความจน
โอ้ ตายเอ้าบ่เป็นหยังกินได้อยู่หน้าเทิงมัน
ทำไมเราต้องเสียใจกับมัน
ไหม้
ในเมื่อทุกอย่างมันมีอยู่ บนโลกใบนี้มันคือสิ่งที่จำเป็นกับเราทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะจน ไม่ว่าจะรวย ไม่ว่าจะ หน้าตาดีหรือไม่ดี มัน มันมีดีอยู่ในนั้นทั้งหมด มันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับเราทั้งหมด ทีนี้ถ้ามันมีขึ้นมาแล้ว เราจะใช้ประโยชน์อะไรจากมันได้ ผมรู้สึกว่าความจนมันเป็นปัญหา ผมก็มาคิดว่า อะไรคือข้อดีของความจน นั่งคิด แต่คุยกับคนอื่นไม่ได้ คนอื่นจะว่าบ้า ใครจะบอกว่าความจนมันดี ใช่ไหม ต่างๆมากมายขึ้นมา แต่ละวันมันจึงสนุกสนานกับการตื่นเต้นว่า อาหารมื้อนี้จะเป็นอะไร
พี่หนุ่ม เนี่ย มีนักบินอวกาศคนหนึ่งเขาชอบดื่มกาแฟสดมาก พอเขาต้องบินไปนอกโลกเขาคิดถึงกลิ่นหอมของกาแฟสด
มันก็เลยเกิดการคิดค้นสร้างสรรค์มากขึ้นมา นี่คือองค์ความรู้ ผมอยู่กับความเศร้านี้มาหลายปีมาก มันทำให้ผมนอนไม่หลับ จนกระทั่งอายุ ยี่สิบ กว่าปี ไม่เคยนอนหลับในเวลา
ต้มปลาใส่หม้อหนึ่ง
ผมเริ่มนอนไม่หลับตั้งแต่
หม้อนั้นหุงข้าวข้าวไหม้
อายุ
<laughs>
สิบแปด
เอาติดตามด้วยเด้อพี่น้อง
ปีเป็นต้นมา
วิถีอีสานชีวิต
เจ็ดสิบแปด ปีเป็นต้นมา จนกระทั่งเกือบ
เดี๋ยว
ยี่สิบห้าปี
สิบอกว่าวิธีเอาปลาแบบพ่อแม่พาเฮ็ดจั่งใดสมัยก่อน
พอล้มตัวลงนอนปุ๊บ
ผมไปขุดหลุมมาตั่วมันเลยได้ปลา
ตามันจะตื่นเลย ทั้งๆที่ก่อนจะนอนเนี่ยมันจะง่วงมาก
ขุดหลุมขุดหลุม
ความเครียดมาจากไหน ต้องเข้าใจว่ามันคืออะไร และมาจากไหน ผมใช้เวลานานมากในการนั่งใคร่ครวญแล้วก็คิดถึงมัน ในที่สุด ผมก็เห็น ว่า ความเครียดเกิดจากการไม่ยอมรับความจริงในชีวิตนั่นเอง การไม่ยอมรับความจริงว่า ผม ไม่มีเงิน เพราะเกิดในครอบครัวที่ยากจนเป็นเด็กยังไม่มีเวลาหาเงิน แล้วเราเครียดไปทำไม อนาคตยังยาวไกลเรายังหาอะไรได้
โอเคโอเคโอเค
ฉะนั้น เราจะไปจริงจังอะไรกับมัน ไปจริงจังกับมันเพื่ออะไรกัน
ใส่ผักก่อน
เล่นกับมันดีกว่าไหม นั่นคือความคิดที่แวบขึ้นมา เล่นกับมันดีกว่าไหม
กะเพราจักหน่อยเอ้า เพื่อความหอม
ผมรู้สึกว่า
ยังอีกบ่
ผมจน
พอแล้ว
ความจนมันทำให้ผมรู้สึกด้อย รู้สึกไม่กล้าที่จะทำอะไร รู้สึกอาย ก็ทำให้ผมเครียดที่ชีวิตผมไม่มีอะไรเลย พอรู้สึกว่าจนมากขึ้นเนี่ย
ต้มปลาใส่หม้อหนึ่ง
เราก็มาคิดใหม่ว่า อะไรคือข้อดีของความจน
หม้อนั้นหุงข้าวใหม่ มีสองหม้อ
ทำไมเราต้องเสียใจกับมัน ในเมื่อทุกอย่างมันมีอยู่ บนโลกใบนี้
อืมจวดเว้ย
มันคือสิ่งที่จำเป็นที่เราจนมาก ไม่มีเงิน ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่ผมได้เรียนรู้ก็คือ ความจนมันทำให้เราได้ลงมือทำ
มาแล้วต้มปลาใส่หม้อหนึ่ง
อย่างเวลาเราถึงเวลากินข้าวปุ๊บเนี่ย เราก็จะแบ่งเวรกันทำอาหาร ถ้าเป็นเวรใครตอนเช้า ก็จะต้องหาอะไรรอบๆครัวนั่นแหละมาทำอาหาร ซึ่งมันก็มีแค่ต้นกล้วย เราก็เลยกินแค่ต้นกล้วย
โอ้หอม
คนที่ทำอาหารตอนเที่ยง
เห็นบ่เห็นบ่
ก็จะต้องหาอะไรรอบๆครัวเหมือนกัน แต่มันก็มีแค่ต้นกล้วย ฉะนั้นตอนเที่ยงจะทำให้มันไม่เหมือนตอนเช้าได้อย่างไร คนที่ทำตอนเย็น
มันคือมืด
ก็จะทำให้ต้นกล้วยเนี่ยไม่เหมือนตอนเที่ยงกับตอนเช้าได้อย่างไร
มืดบ่
มันก็เลยเกิดนวัตกรรม เกิดการสร้างสรรค์ สูตรอาหารต่างๆมากมายขึ้นมา แต่ละวันมันจึงสนุกสนานกับการตื่นเต้นว่า อาหารมื้อนี้จะเป็นอะไร มันก็เลยเกิดการคิดค้นสร้างสรรค์มากขึ้นมา นี่คือองค์ความรู้ที่เกิดจากการไม่มีเงิน แต่ถ้าเรามีเงินปุ๊บ ถึงเวลาทำอาหาร ถึงเวลากินข้าวปั๊บ
ข้าวใหม่เด้นี่
เราก็จะชวนกันไปที่ร้านอาหาร ไปกินเสร็จปุ๊บ จ่ายเงินปุ๊บ แล้วก็เดินหนีเลย
กินได้อยู่
ฉะนั้น
โอ้ดำปีปีเลย
เราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับอาหารเลย
เอ้า
เราจะไม่เรียนรู้แม้แต่วิธีล้างจาน
ปาดหม้อใหม่จั่งใดเนาะ
นั่นคือการใช้เงินทำให้เราลดการเรียนรู้น้อยลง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 
ผัก
แต่พอเราไม่มีเงินปุ๊บ แต่ละคนจะต้องสร้างสรรค์ว่า เออ ทำต้นกล้วยอะไรได้บ้าง ต้นกล้วยทำอะไรได้บ้าง
คือมันคือมืด
เป็นลาบก็ได้ เป็นต้มยำก็ได้ เป็นชุบแป้งทอดก็ได้ เป็นห่อหมกก็ได้
อ่ะจวดจวดจวด
เป็นน้ำยาขนมจีนก็ได้ เป็นแกงอะไรได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ ต้นกล้วยอย่างเดียวทำให้เรามีชีวิตรอดได้ถึงสามเดือน คนมากกว่าเจ็ดคน
มื้อนี้ขอกินข้าวสวยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ต้นกล้วยได้ถึงสามเดือน
สวยพร้อมเย็นสายพร้อม
และไม่มีใครอยากหนี
ข้าวเจ้ามื้อนี้ ระบบย่อยสิดี
เพราะอะไรเพราะว่าเราได้เรียนรู้ทุกวัน
คือมืดเด้อ
ได้เรียนรู้ว่า
มื้อนี้ขอกินข้าวเจ้าใหม่เด้อหม้อใหม่
มนุษย์ทำอะไรบ้าง ประสบการณ์แบบเนี้ย
อืม
มันทำให้ผมเริ่มมองเห็นว่า
หม้อใหม่ ดำปี๋ๆ
โลกนี้ไม่มีปัญหา
หุงครั้งแรกในชีวิตใช้หม้อนี้
แล้วเราจะไปเครียดไปกลุ้มทำไม
สวัสดีครับ นี่แหละอาหารมื้อแรกครับ